OnePlus ได้เปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันหลักใหม่ มีความเป็นไปได้อย่างมาก พร้อมทั้งฟีเจอร์ AI ที่มีความสามารถในการช่วยสร้างสรรค์ข้อความ และการบันทึกเสียงออกมาเป็นข้อความได้อัตโนมัติ การปรับปรุงใน OxygenOS 16 มีความเป็นไปได้อย่างมาก ทั้งในเรื่องของความลื่นไหลของส่วนติดต่อผู้ใช้ UI และการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์ม ผู้ใช้จะได้ประสบการณ์การใช้งานใหม่รวดเร็วและสะดวกมากขึ้นการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่เหนือชั้น ผู้ใช้สามารถแบ่งปันข้อมูลระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้อย่างง่ายดายแล ถ้ายังสามารถเข้าถึงข้อมูลของโทรศัพท์ได้จากทั้งเครื่อง Mac และ PC การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ อาทิ Apple Watch จะทำให้การใช้งานเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือน ข้อความ สายเรียกเข้าและข้อมูลอื่นๆ จากอุปกรณ์ของ Apple ได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการขยายระบบนิเวศของซอฟต์แวร์ให้กว้างขวาง และไม่ยึดติดกับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งสำหรับผู้ใช้แท็บเล็ตของ OnePlus จะได้รับประสบการณ์การทำงานแบบ multitask ที่ดีขึ้นพร้อมทั้งหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกที่สามารถปรับแต่งได้เหมือนกับในสมาร์ทโฟนผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมโปรแกรม Beta เพื่อทดลองใช้งาน OxygenOS 16 ล่วงหน้าแล้ว